อันนี้คือบามสารพัดประโยชน์เป็นขี้ผึ้งที่ทํามาจากมะละกอ,อส่วนตัวหมะชอบใช้เป็นลิบมันมแต่ว่ามันทํำได้หลายอย่างไม่ใช่ทำอะไรใช้ทาขาหนีบ ไมันก็เอาไว้เวลาวิ่งใครที่วิ่งเยอะก็จะรู้ว่าขาเรามันจะเสียดสีกันแล้วมันจะเป็นแผลไอ้ตัวนี้มันก็เป็นเหมือนทาระหว่างขาทําให้เวลาเสียดสีแล้วมันไม่เป็นแผลเออทาขานี่คือไม่รู้ทุกคนใช้อะไรทากันนะแต่ว่าเราอะใช้อันนี้ทามันก็เสียดสีอยู่ดีแต่ว่ามันจะช่วยทําให้ไม่เป็นแผลไม่งั้นแบบมันเวิร์กนะทุกคนบางทีวิ่งระยะยาวจากออสเตรเลียเนี้ยคือกรอดสีแดงนี่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นมันดังระดับโลกเลยนะแล้วก็หลายคนก็ใช้ผมจะใช้ทาปากกับทาขานี่อันนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์บางคนมัน ทาแบบแผลน้ําร้อนลวกหรือว่าผิวแห้งไม่ระดับใช้ได้นะแบบแผลแบบที่ไม่ได้เวิร์กมากเบื้องต้นได้นะแล้วก็พวกทาข้อศอกที่แตกงอะไรเงี้ยได้แต่ว่ามันรู้สึกว่าใช้ได้ดีที่สุดในฐานะลิปมันกับที่ทาฐานนีมได้แหละข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันค่อนข้างมันแล้วก็เนื้อค่อนข้างหนักแต่เราอ่ะชอบแบบเยิ้มๆไงดูออกแหละเห็นไหมมีกระปุกใหญ่ด้วย